สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan.ExE ครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่กับกล้อง imilab นะครับ ec4 นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดที่ใช้กับภายนอกนะครับผม รวมถึงมาในชุดกับตัว Solar Power นะครับ Solar Panel ตัวนี้นะครับ เป็น outdoor นะครับ ก็คือสามารถใช้งานร่วมกัน สามารถทำให้กล้องตัวนี้เนี่ยไปติดที่ไหนก็ได้นะครับ นอกบริเวณบ้านที่มีแสงแดดโดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กเลย ตอนนี้เขามี 2 กล่องนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่ามีอะไรบ้าง กล้องตัวนี้เนี่ยเขามีคุณสมบัติคือมีความละเอียดนะครับของภาพวิดีโอเนี่ย 2.5K นะครับ แล้วก็ถ่ายภาพนิ่งเนี่ย 4 ล้านพิกเซลนะครับ ตัว Color Night Vision นะครับ ก็คือสามารถมองเห็นกลางคืนแบบที่มีสีได้นะครับ แล้วก็มี Human Detection นะครับ เตือนเวลาที่มีคนเดินผ่านกล้อง อีกด้านหนึ่งนะครับ กันน้ำนะครับ IP66 อันนี้ต้องแน่นอนอยู่แล้วนะ ถ้าใช้นอกบ้านประเทศไทยเราฝนตกนะครับ มีความชื้นก็ต้องกันน้ำกันฝุ่นได้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็มี Integrate Spotlight นะครับ มี Spotlight ในตัวด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า พอเปิดกล่องออกมานะครับ ในกล่องก็ อ๋อ นี่อะไร ใบรับประกันนะครับ 2 ปีเลยเหรอ อันนี้เป็นตัวกล้องนะครับ อันนี้เป็นตัวกล้อง เล็กกระทัดรัดมากเลย ส่วนอันนี้ โอ้โห อันนี้เป็นตัวฐานดอกของเขานะครับ มีอะไรบ้างเนี่ย USB นะครับ กดแจ้งเตือน เสียบชาร์จได้นะครับ มีปุ่มรีเซ็ตด้วยนะครับ แล้วก็ต่อสายแลนได้ ดูพอร์ตเชื่อมต่อนี่คือเยอะแยะไปหมดเลยนะ ด้านข้างตัวฮับเนี่ยเขามีช่องเสียบ SD card ด้วยนะครับ micro SD เดี๋ยวผมต้องหา micro SD มาเสียบ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวไปซื้อมาก่อน ด้านข้างเขาก็มีอุปกรณ์มาให้ครับ อันนี้ อะไรเอ่ย อันนี้เป็นฐานเสียบนะครับ ฐานเสียบติดตั้ง หม้อแปลงนะครับ อันนี้เป็นสายแลนครับ มีอะไรอีกไหม นี่ มีน็อตนะครับ มาให้เสร็จสรรพเลย นี่น็อต อันนี้เป็น อันนี้เป็นติดกาวนะครับ 3M นะครับ กาวติดแน่นหนา กรณีที่เราจะไม่ติดกับการเจาะผนัง ส่วนนี้เป็นสาย USB ครับ เป็นสาย USB แบบไมโครนะครับ ไมโคร USB คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดใช้เซตเนี้ยในการติดตั้งเนี่ย ก็ได้แล้วใช่ไหม คือไม่ต้องใช้ Solar Panel ก็ได้สำหรับคนที่ เสียบแบบมีปลั๊กอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่อยากจะเสียบนอกบ้านไกลๆอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้แค่นี้ได้เลย แล้วก็มีคู่มือนะครับ เกือบทุกภาษาเลย ยกเว้นภาษาไทยนะครับ ภาษาจีนก็ไม่มีเช่นกัน เดี๋ยวเราลองมาประกอบแบบขั้นพื้นฐานก่อนดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีขากล้อง เรียบร้อยแล้วนะครับ ขากล้องหมุนได้อิสระแบบนี้ แล้วก็ติดกับผนังเนาะ ติดกับตัวนี้อีกทีหนึ่ง ติดกับเพลทนะครับ ถอดออกมาได้ อันนี้มีข้างล่างมี USB ด้วยครับ นี่ ด้านหน้านะครับ มีสติกเกอร์อยู่ ลองแกะดู เหนียวใช้ได้เลยครับ มีตัวกล้องนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นเซ็นเซอร์ของเขา มีไฟด้วยนะครับ มีโคมไฟ spotlight ให้ งานประกอบเขาดูดีมากเลยนะ อันนี้คือ ดูดิ ทำมาเนี้ยบเลย ไม่รู้เลยว่าจะแกะตรงไหนได้นะครับ อันนี้เป็นชิ้นเดียวกันมาหมด แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็น ตัวดอกนะครับ เสียบกัน สายไฟที่ให้มาเนี้ยครับ ของหม้อแปลงน่าจะประมาณ1.80 เมตรได้นะครับ แล้วก็เสียบกับอันนี้เนาะ แล้วไปเสียบกับตัว ปลั๊กไฟ ส่วนอันนี้น่าจะต้องใช้ไฟเลี้ยงจากตัวสาย USB นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อไปที่ตัว ดอกของมันนะครับ แล้วตอนนี้เราก็สามารถเสียบปลั๊กได้เลยนะครับ เสียบปลั๊กเสร็จแล้ว จะมีไฟมีอะไรขึ้นไหม นี่ครับ มีเสียงสัญญาณขึ้นทั้งคู่แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่เราต้องเชื่อมต่อก็คือแอป imilab นะครับ ผมก็จะเข้าแอป imilab มาแล้วก็กดเพิ่มกล้องนะครับ ตอนนี้เขาเจอกล้อง ตัวแบตเตอรี่ camera นะครับ ตัวนี้นะครับ imilab Smart Hub แล้วก็ imilab EC4 เรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อ Smart Hub ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เขาให้ ปลั๊กตัวสายแลนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เอามาต่อกับสายแลนนะครับ แล้วก็จะเพิ่มกล้องนะครับ imilab EC4 เขาบอกว่ากล้องมีไฟกระพริบสีฟ้าใช่ไหม ใช่นะครับ ก็ต่อเชื่อมกับ Smart Hub แล้วใช่ไหม ใช่ครับ กด next ไป เอาสแกนนะครับ เขาให้สแกนตัวกล้องกับตัว QR เอามา เรียบร้อย Connect กับ device นะครับ กล้องก็จะต่อกับ Wi-Fi เขาให้เอาอุปกรณ์ไว้ใกล้ๆเราเตอร์ด้วยนะ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ Binding successful แล้วก็กดใช้งานนะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็จะแนะนำวิธีการชาร์จนะครับ ว่าสามารถใช้หัวชาร์จก็ได้นะครับ หรือจะต่อกับ hub ก็ได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ย hub เราจะไว้ตรงนี้นะครับ ไว้ตรงสายแลนเลย ส่วนตัวกล้องเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ข้างล่างนะครับ ไว้หน้าบ้าน ก็อาจจะต่อกับตัวหัวชาร์จอีกทีหนึ่งครับผม ตอนนี้กล้องก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ครับ โบกมือให้สัญญาณนะครับ เห็นอยู่ เดี๋ยวเราจะเอากล้องไปใช้งานข้างล่างกันนะครับ เพราะกล้องต่อ Wi-Fi เรียบร้อย ขึ้นสถานะว่า perfect ด้วย ไปถอดกล้องออก เจ้า imilab EC4 นะครับ เหมือนเขาจะมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ เพราะตอนนี้ผมไม่ได้ต่อสาย USB นะครับผม แล้วก็อย่างที่เห็นเลยนะ ว่าสามารถที่จะเห็นภาพตัวผมได้นะครับ อย่างนี้ Signal นะครับ คือถอดออกมาจากตัวสายนะครับ ลงมาชั้นล่างนะครับ เราเตอร์อยู่ชั้นบน ตอนนี้ก็ขึ้นสถานะว่าเป็น good อยู่นะครับ ก็คือสามารถเชื่อมต่อได้ดีนั่นเอง เดี๋ยวเราไปติดตั้งข้างนอกบ้านกัน อาจจะใช้วิธีติดกาว 3M ไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่อยากเจาะผนังเท่าไหร่ ตอนนี้ตอนเย็นแล้ว เดี๋ยวรบกวนข้างบ้านครับ ก็ใช้กาว 3M ที่เขาให้มาเลยนะ แล้วก็ต่อกับกล้องให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวลอกด้านนี้ออกไปแล้วก็ไปแปะผนังครับ ตัวกล้องเนี่ยหันหน้าให้ถูกนะ ก็คือหันอย่างนี้นะครับ หันด้านนี้ หันโลโก้ imilab ให้อ่านว่า imilab ได้นะครับ อันนี้คือจะเป็นด้านบนนะครับ อย่าติดกับหัว ถ้าติดกับหัวน่าจะมี setting ได้อยู่ มีให้อัปเกรดเฟิร์มแวร์ด้วย อัปเกรดหน่อยก็ได้ครับ โอ้ เวอร์ชันโดดมาเยอะเหมือนกัน ตัวกล้องเนี่ยเขามีแบตเตอรี่อยู่แล้วนะ เอ้า อัปเดตเฟิร์มแวร์เรียบร้อยนะครับ เสร็จ ใช้งาน ลองใช้งานก่อนก็ได้ อันนี้เขาจะสอนใช้งานคร่าวๆนะครับ ปุ่มต่างๆ นี่ครับ เรียบร้อยเนาะ กล้องสามารถใช้งานได้แล้ว กดโทรเข้าหาก็ได้นะครับ สวัสดี หรืออันนี้จะสร้างเสียง siren นะครับ เวลามีคนแปลกหน้า มันก็จะเตือนนะครับ ประมาณนี้เลย ในแง่ของตัวภาพเนี่ยเราสามารถถ่างเข้าไปได้นะครับ แบบนี้ เห็นไหม ถ่างเข้าไป ซูมรายละเอียดต่างๆนะครับ เพราะว่ามันกล้องมัน 2.5K นะครับ มันก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆได้หมด คือกล้องเนี่ยมันซูมได้นะครับ ซูมเข้าไปได้ ซูมทางออกก็ได้นะครับ แบบนี้ เข้าไปดูบอกสถานะแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ว่าแบตเหลือเท่าไหร่ ถ่ายโอนข้อมูลด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับ มีทดสอบสัญญาณด้วย นะครับ สัญญาณ strong เข้าไปดูใน SD card ได้ ตอนนี้ยังไม่มี SD card นะครับ นี้ตั้งค่าการบันทึกวิดีโอนะครับ ว่าจะบันทึกวิดีโอ เท่าไหร่นะครับ ตลอดชั่วโมงไหมอะไรยังไงนะครับ ผมมีหมดเลย ตั้ง Wide Dynamic Range ได้ ให้ภาพชัดขึ้น พอเซตเสร็จแล้วให้ Reboot Device ทีหนึ่ง กล้องก็จะ Reboot นะครับ แล้วก็จะเข้าเป็นระบบที่เราตั้งค่าเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะติดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นกระจก เพราะว่าตรงนี้เป็นกาวสองหน้านะ ผมก็ทำการเช็ดนะครับ เช็ดให้มันๆ เพราะว่าถ้ากาวสองหน้าติดปูนเนี่ยอาจจะหลุดได้ คราวนี้ก็ เอาด้านนี้นะครับ เอาโลโก้ imilab ขึ้นนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ติดเข้าไป ปึ๊บ เท่านี้ กล้องก็อยู่แล้วครับ ปึ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยวเรื่องไฟเดี๋ยวค่อยมาคิดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือกล้องต่อออนไลน์แล้วนะครับ แบบนี้เลย ก็คือสามารถที่จะหันกล้องนะครับ ไปทาง ไหนก็ได้นะครับ สะดวกละ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาปรับทิศทางได้นะครับ แล้วก็ตัวกาวสองหน้าค่อนข้างที่จะแข็งแรงสำหรับการติดกระจกนั่นเองครับ โอเค เสร็จละ เดี๋ยวเราไปหาวิธีติด Solar Panel ดีกว่า คราวนี้เรามาแกะตัว Solar Panel ดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่มี Solar Panel เนี่ย เราก็ต้องต่อไฟเลี้ยงนะครับ ตัว Solar Panel นี่เขามีอะไรมาให้มั่ง มี Solar Panel แผงหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ น่าจะต้องเจาะแน่ๆ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวอาจจะติดให้ดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวเจาะนี่อาจจะไปเจาะพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง ตัว Solar Panel เป็นแบบนี้ครับ มีสาย USB Micro USB นะครับ สายไฟที่เขาให้มาเนี่ยยาวอยู่นะ น่าจะประมาณสัก เมตร 80นะครับ ประมาณนี้ ก็คือเอาตัวนี้ไปรับแสงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ต่อเข้ากล้อง เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมาก ส่วนตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวฐาน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่มีเทปกาวมาให้นะ เราก็ต้อง เจาะผนังอย่างเดียวเลย ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ไปหันเข้าหาทิศแดดเอา แล้วตอนนี้นะครับเราก็ติดกับกล้องนะครับ แล้วก็ตัว Solar Panel ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปหาที่ติดอันเนี้ย กับตัวผนังอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่สูงมากเลย สูงประมาณ 3 เมตรได้ โอเค เนี่ยครับ ก็ติดอย่างนี้ก็น่าจะเห็นภาพชัดเจน มาลองเช็คภาพมาดูดีกว่า ก็สังเกตนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกล้องก็ต่อกันเรียบร้อยแล้วนะ กับตัว บ้านนะครับ แบบนี้เลย พอดีขึ้นมาต่อชั้น2น่าจะดีกว่านะ เพราะว่าชั้นล่างมุมมันจะแคบไปนะครับ อันนี้ก็จะเห็นทั่วเลยนะครับผม เพราะว่าข้างล่างมีกล้องอีกตัวหนึ่งอยู่แล้ว อันนี้ก็เห็นข้างหน้าบ้านชัดเจนนะครับผม ประมาณนี้ ก็น่าจะเห็นภาพของการใช้กล้อง imilab นะครับ ตัวนี้เขามีแบตเตอรี่อยู่แล้วนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมติดโซลาร์เซลล์นะครับ ยังไม่ได้ติดเจาะผนังนะครับ เอามาแปะไว้ก่อน ก็คิดว่าคงจะเห็นภาพของการใช้งานแล้วครับ แล้วก็การ setup ที่ทำได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปล่อยมือไม่ได้ครับ อยู่ชั้น2 เดี๋ยวร่วง